ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกมลุงตู่รันนะครับ แบบเกมนี้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เข้าไปใน Google นะครับ ผมจะบอกให้นะครับว่าเกมนี้ไม่ต้องแตกไฟล์เลยนะครับ โหลดแล้วเล่นได้ทันที แล้วพอจากนั้นก็เซิร์ฟอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็อันแรกเลยนะครับ ไอตัวเนี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็จะเจอรูปร่างแบบนี้นะครับ แบบนี้ ก็ให้กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ มันก็จะโดดประมาณนี้นะครับ เกิดใครดาวน์โหลดเสร็จก็กดเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วให้กดติดตั้งนะครับ แต่ผมก็กดติดตั้งไปแล้วล่ะครับ ผมก็ไม่ต้องกดอะไรเยอะมากนะครับ ก็พอกดติดตั้งเสร็จแล้วก็เป็นรูปร่างแอปอย่างนี้ ก็ให้กดเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่เสียงมันจะดังหน่อยนะครับ ขอโทษนะครับ เสียงมันจะดังหน่อย เดี๋ยวผมจะไม่พูดแล้วครับ เพราะเสียงมันดัง ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ ก็เป็นประมาณนี้แหละนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ